สวัสดีค่ะ พวกเราโครงการ MiMi Mit Migranten für Migranten หมายถึงจากผู้ย้ายถิ่นเพื่อผู้ย้ายถิ่นนะคะ วิดีโอนี้ก็จะมาพูดนะคะ ถึงเรื่องราวเกี่ยวกับผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคแล้ว แต่ทำไมยังติดเชื้อโรคได้อีกหรือป่วยได้อีกนะคะ พวกเราก็คงจะได้ยินเรื่องราวนี้บ่อยๆนะคะ เกี่ยวกับ เรื่องนี้นะคะ คือคนที่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคแล้ว แต่ยังติดเชื้อและป่วยคืออะไรกันแน่คะ มาดูซิว่า เเขาหมายถึงว่าคนที่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโคโรนาแล้วนะคะ และยังติดเชื้อไวรัสโคโรนาอีกนะคะ สำหรับผู้ที่ ถึงแม้จะได้รับวัคซีนครบถ้วนแล้วนะคะ และติดได้อย่างไร เมื่อเขาเกิดอาการขึ้นเขาจะต้องมีการไปตรวจแบบ พี ซี อาร์ test นะคะ และได้ผลเป็นบวก แล้วก็มีอาการ มีไข้ เจ็บคอ ไอ นะคะ ก็หมายความว่าเขาเข้าสู่ การที่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคแล้ว แล้วก็ป่วยนะคะ หมายถึงว่าเขาจะฉีดวัคซีนครบแล้ว สอง เข็มนะคะ จะเป็น BioNTech เป็น Moderna หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ หรือเป็น Johnson and Johnson เข็มเดียว แล้วเขาก็ยังติดเป็นติดไม่สบายอีกนะคะ ก็คือว่าวัคซีนป้องกันโรคทั้งหลายเนี่ยนะคะ มันไม่ได้ป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และมันก็ไม่ได้ป้องกันได้ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้น ต้องดูข้างในร่างกายแต่ละคนด้วยว่าปฏิกิริยาต่อการฉีดวัคซีนของแต่ละคนมันแตกต่างกันนะคะ บางคนนะคะได้รับวัคซีนแล้วก็ผลิตสารต่อต้านไวรัสได้จำนวนมากหลังจากการฉีดนะคะ เขาก็จะได้รับการป้องกัน เชื้อโรคได้เป็นอย่างดี แต่บางคนนะคะมีภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอกว่านะคะ หรือมีโรคอื่นอยู่แล้วนะคะ ร่างกายไม่สามารถผลิตสารต่อต้านไวรัสได้อย่างเพียงพอ หรือลืมไปอย่างรวดเร็วว่าหลังจากฉีดวัคซีนแล้วจะต้องผลิตสารอะไรออกมาอย่างไรนะคะ หรือคนที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วนะคะ จะ ได้รับการ ฉีดวัคซีนแต่ก็ยังป่วยเนี่ยนะคะ ไม่ได้เป็นเฉพาะวัคซีนเฉพาะไวรัสโคโรนาเท่านั้น แต่ขึ้นอยู่กับวัคซีนหลายๆอย่างทุกๆอย่างนะคะ มาดูที่ว่าการได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโคโรนาแล้วแต่ยังติดเชื้อไวรัสโคโรนา นั้นมีจำนวนไม่ได้มากเลยนะคะ ตามสถิติที่เมือง Hamburg นะคะ เดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด จำนวนคน หนึ่งพัน คนที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วก็ได้ป่วยมีเพียง สาม คนเท่านั้นนะคะ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะได้รับการฉีดวัคซีนครบแล้วก็ตาม แต่โชคดีพวกเขาจะไม่ป่วยอย่างรุนแรงนะคะ เพราะว่าเขามีวัคซีนในตัวอยู่อยู่แล้วบ้างนะคะ อย่างไรก็ตามผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วก็ยังสามารถเป็นพาหะ นะคะ คือนำไวรัสไปให้คนอื่นได้ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้ามาดู กฎเกณฑ์ที่ว่า หนึ่ง รักษาระยะห่างจากผู้อื่นนะคะ ให้เพียงพอถึงแม้ว่าคุณจะฉีดวัคซีนแล้ว แล้วคุณจะต้องล้างมือให้สะอาดเป็นประจำนะคะ สวมหน้ากากนะคะในสถานที่หรือที่เขาบังคับให้สวม แล้วก็ระบายอากาศในสถานที่ เช่นอยู่ในห้องปิด ระบายอากาศให้บ่อยๆที่สุดนะคะ มาดูที่ว่าคนที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วนะคะ แล้วก็ติดเชื้อโคโรนา ส่วนมากจะเป็นผู้สูงอายุ แต่ก็ไม่เท่าเพียงเท่านั้น เด็กๆ หรือวัยรุ่นหนุ่มสาวก็เป็นได้ ดังนั้นก็ยังมีการแนะนำว่าให้ทุกคนได้ฉีดวัคซีนกระตุ้นหรือเพิ่มขึ้นนะคะ คือคนที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป หลังจากฉีดวัคซีนมาแล้ว หก เดือน หรือถ้าคุณฉีดจอห์นสันแอนด์จอห์นสันก็หลังจากผ่านไปแล้ว สี่ สัปดาห์ก็ได้นะคะ คุณสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมเหล่านี้ได้ที่ไหนคะ ดูได้ที่โลโก้อธิบาย ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคแล้ว แต่ยังติดเชื้อและป่วยคืออะไร มินุส แซด ดี เอฟ ที วี นะคะ เราจะให้ดูว่ามันคืออะไรนะคะ ก็คือจากตรงนี้ค่ะ โลโก้ erklärt was ein Impfdurchbruch ist ลบ แซด ดี เอฟ ที วี นะคะ ขอให้ทุกคนปลอดโรคปลอดภัย โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ